กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel เปิดดวงกับหมอดาว วันนี้หมอดาวจะมาเปิดดวงชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร จะมีดวงดาวใหญ่นะคะที่จะเคลื่อนย้ายในเดือนสิงหาคมนะคะส่งผลต่อชาวราศีพฤษภด้วยเช่นเดียวกันนะคะดาวดวงนั้นคือดาวอาทิตย์นะคะจะย้ายในวันที่ 17 นะ ย้ายจากกรกฎ เข้าสู่ราศีสิงห์นะส่งผลต่อชาวพฤษภด้วยเช่นเดียวกันนะคะดาวอาทิตย์คือตัวแทนแห่งความยิ่งใหญ่ ตัวแทนแห่งการมีตัวตนการสร้างตัวตนนะคะชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจวาสนาบารมีความประสบความสำเร็จนะคะ อีกดวงหนึ่งยังมีผลต่อชาวพฤษภเช่นเดียวกันนะคะคือดาวมฤตยูนะคะยังสถิตอยู่ใน ราศีพฤษภนะคะมฤตยูยังอยู่นะชาวราศีพฤษภยังอยู่ในสถิต ในราศีพฤษภนะคะอยู่ในเรือนของราศีพฤษภยังไม่เคลื่อนย้ายไปไหนแต่ก็ส่งผลต่อคุณเช่นเดียวกัน มฤตยูมันก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรหนักๆนิดๆนะคะแต่ได้พลังของดาวอาทิตย์มานะคะในช่วงวันที่ 17 นะ ชาวราศีพฤษภภาพรวมในเรื่องของ ชื่อเสียงเกียรติยศนะ จะเป็นพลังงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆมันเป็นลักษณะเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ งานยังคงเสถียร นะคะยังคงเสถียรยังคงมีประสิทธิภาพนะคะมีการเพิ่มโอกาสนะ มีโอกาสอะไรในเรื่องของงานเข้ามาใหม่ๆกับชาวราศีพฤษภได้ โชคลาภ จะดีในช่วงกลางเดือนนะคะเพราะว่า ได้รับผลจากดาวอาทิตย์นั่นเองนะคะชาวพฤษภนะความรักจะเป็นลักษณะที่อาจจะต้องมีการทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะโสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะอาจจะต้องมีการจับเข่าคุยกันทบทวนทางด้านความรักความสัมพันธ์ต่อกัน นะคะสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลคุณสามารถที่จะ สแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่อง The Star 954 ให้กับหมอดาวเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้หมอดาวจะใช้ไพ่ขลังออราเคิลและใช้ไพ่ วัจนะสุภาษิตนะคะในการเปิดดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะด้วยพลังแห่งไพ่ ขลังออราเคิลไพ่วัจนะสุภาษิตบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธองค์ปู่ฤาษี108องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธารขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัย ให้ข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมนี้ได้อย่างแม่นยำขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็นขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวพฤษภด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ไพ่วัจนะสุภาษิตนะคะจะวางในรูปแบบทักษะนะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง บริวารนะคะความคิดนะคะ ชื่อเสียงเงินทองอำนาจวาสนาบารมีคนคอยอิจฉาริษยา จะเป็นอย่างไรนะคะจะมีอุปสรรคมีอะไรไหมที่จะต้องระวัง ชาวพฤษภนะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะไพ่ใบแรกนะ ไพ่ใบแรกมาอะไรมาจนตรอกโอ้โหสู้อ่ะ ชาวพฤษภต้องสู้นะคะมันถอยไม่ได้แล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด นะคะ สู้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสวมวิญญาณนักสู้นะคะหมาจนตรอกนี่คือ ใครๆก็ช่วยเราไม่ได้นอกจากตัวเราเองนะคะตัวตนขึ้นที่ตัวตนเลยคือคุณมักจะเป็นแบบนั้น นะคะมีอะไรผ่านมาก็แล้วแต่เนี่ยคุณรอด มาได้ปลอดภัยอยู่ได้หรือว่าเติบโตมาได้หรือประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้คือคุณเป็นคนที่สู้ นะคะเป็นหมาจนตรอกคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผ่านมาหมดแล้วนะคะในเรื่องหนักๆในเรื่องอุปสรรคนะคะอันนี้คือเป็นตัวตนของคุณนะคะ ไม่ว่าใดๆก็แล้วแต่คุณสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆมาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะสู้ได้ด้วยตัวเอง นะคะในยามที่คุณลำบากหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีหันหน้าไปพึ่งใครไม่ได้ก็ต้องพึ่งตัวของตัวเองนั่นเองนะคะชาวราศีพฤษภนะ มาจนตรอกสู้มาจนสุดชีวิตเลยนะคะ นะการสู้ของคุณเนี่ยนำมาซึ่งความสำเร็จ จนปัจจุบันนี้นะคะชาวราศีพฤษภ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความลำบากผ่านความทุกข์ยากผ่านความ เสียอกเสียใจถูกทรยศหักหลังอะไรมาเยอะแยะมากมายนะตัวตนของคุณนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ อันนี้ อยู่ในตำแหน่งบริวารนะผู้หลัก คุณพ่อคุณแม่ นะปู่ย่าตายายนะคะลูกน้องลูกจ้าง สังคมที่ล้อมรอบตัวตนของคุณนะคะ ในตำแหน่งบริวารคนในปกครอง คุณได้ไพ่อะไรคุณได้ไพ่ไก่แก่แม่ปลาช่อนนะ ชาว ราศี พฤษภนะ คุณอาจจะมีบริวารที่คอยที่จะ เขาเรียกว่าไงอะ ชอบคุณอยู่ก็ได้ นะชอบคุณอยู่แอบชอบคุณอยู่อาจจะอายุเยอะกว่าอาจจะมีลูกน้องบริวารอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกน้องแต่อายุเยอะ ก็ได้ นะคะลูกน้องสูงวัยอะไรอย่างนี้นะ ชาวราศีพฤษภคุณอาจจะเจอคนที่สูงวัยกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาหรือว่าผ่านการแต่งงานผ่านการมีครอบครัวอะไรมาแล้วแต่ยังสวยสครานอยู่ มาหลงไหลได้ปลื้มคุณมาชอบคุณคุณอาจจะเจอลูกน้องที่เป็น คนที่ดูสวยดูดีนะคะแต่ผ่านประสบการณ์มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะชอบพอคุณอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะชาวราศีพฤษภนะคะหรืออาจจะเป็นคนรู้จักกันอะไรกันในแวดวงสังคมคุณน่ะ มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณก็จะมีคนลักษณะแบบนี้มาชอบพอคุณได้นะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิง คนเขาจะมองคุณในรูปแบบลักษณะนี้นะคะเขาก็จะมองว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วผ่านการแต่งงานผ่านการมีครอบครัวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังสวยอยู่ แต่ก็แฝงไปด้วย เล่ห์เหลี่ยม นะคะอาจจะกินคุณยากนิดนึง นะคะชาวราศีพฤษภนะ มันก็ต้องพูดทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายคุณอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้หรือว่าคุณอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นคนที่มี เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆหาตัวจับได้ยาก กินคุณยาก นะคะถ้าใครที่จะเข้ามาหาผลประโยชน์กับคุณมาในรูปแบบของสังคมที่ล้อมรอบตัวตนของคุณหรือมาในรูปแบบของคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของคุณนั่นน่ะนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะเขาอาจจะหวังในตัวคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็มองในรูปแบบของการระมัดระวังไปแล้วกันนะคะชาวราศีพฤษภนะอาจจะมี ผู้หญิง นะคะหรืออาจจะเป็นผู้ชายนะคะเขาอาจจะหมายปองคุณก็ได้แต่คุณก็ แพรวๆนะ กินยาก นะคะชาวราศีพฤษภนะ ในตำแหน่งความคิด ความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคุณได้ไพ่อะไร ชาวพฤษภนะคะล้มหมอนนอนเสื่อ คุณอาจจะ มีความกังวล ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่อะไรอยู่หรือคุณต้องดูแลรับผิดชอบคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงวัยนะคะหรือว่าเป็นเครือญาติของคุณคุณอาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบที่จะต้องดูแลเขานะคะเขาอาจจะล้มป่วยได้อะไรได้นะคะรวมถึงอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรที่จะต้องเกิดขึ้นดูแลผู้สูงวัยดูแลผู้สูงอายุดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะหรือตัวคุณเองก็ได้นะคะชาวพฤษภถ้าโหมงานหนัก ทำงานเยอะทำงานหนักขาดการพักผ่อนขาดการดูแลตัวเองอาจจะเจ็บป่วยได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ตกในตำแหน่งความคิด ของคุณนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายของตัวคุณเองโดยตรงก็ได้นะคะชาวพฤษภนะก็ต้อง ระมัดระวังตัวนะคะดูแลสุขภาพร่างกายดีๆนะคะ เราจะมาดูในตำแหน่งต่อไปค่ะในตำแหน่งเดชอำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้า ชาวราศีพฤษภกระต่ายหมายจันทร์ คุณอาจจะ มีเป้าหมายอยู่ ช่วงนี้ นะคะชาวราศีพฤษภกำลังมีเป้าหมายอยู่ช่วงนี้ในเรื่องของงานนะคะแต่มันอาจจะยังลงมือทำไม่ได้ นะหรือมันอาจจะต้องใช้ทุนเยอะ นั่นเองนะคะชาวราศีพฤษภอาจจะเป็นลักษณะคิดการใหญ่อยู่ นะคะอาจจะรวบรวมเงินทุนอยู่หรือคุณได้โปรเจกต์ใหญ่มานะคะคุณกำลังจะไปบิดงานจะไปสู้งานจะไปแข่งขันจะไปประกวดราคากับเขานะคะอันนี้ยังเป็นความคิดอยู่นะคะกระต่ายหมายจันทร์คือคิดการใหญ่ คิดจะลงมือทำงานใหญ่แต่มันอาจจะต้อง ใช้เงินทุนเยอะนะคะหรืออาจจะต้องรวบรวม สรรพกำลังหรือว่า brainstorm หรืออะไรอย่างนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในช่วงนี้นะ ชาวพฤษภนะคะกระต่ายหมายจันทร์นะคิดการใหญ่คิดงานใหญ่ นะคะคิดอยากจะทำสิ่งที่ใหญ่แต่มันอาจจะยังไม่พร้อมในช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงฟอร์มงานเป็นช่วง เตรียมในเรื่องของ budget หรือว่าเตรียมโปรเจกต์ นะคะหรือว่าเตรียมกำลังพลนั่นเองนะคะถ้าคุณจะคิดการใหญ่ก็ต้อง มีเงินทุนที่เยอะนะคะหรือว่ามีกำลังพลที่เพียบพร้อมที่จะทำงานใหญ่นั้นด้วยเช่นเดียวกันนะชาวพฤษภนะคะอยู่ในช่วง brainstorm อยู่ในช่วงระดมเงินทุนนะคะหรือว่าอยู่ในช่วงหาทุนก็ได้นะหรือในช่วงเตรียมงานก็ได้นะ ในตำแหน่งต่อมานะคะในตำแหน่งสีเสน่ห์เมตตามหานิยม ความมีชื่อเสียง ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ชาวราศีพฤษภอันนี้เป็นเนื้อนาบุญของคุณโดยแท้ นะคะ คุณเป็นคนสะสมบุญบารมีมาเยอะนะ สร้างบุญสร้างกุศลมาเยอะ ช่วยเหลือคนมาก็เยอะนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีครูบาอาจารย์นะคะ ชาวราศีพฤษภหลายๆคนเนี่ย ชอบทำบุญ ชอบถือศีล ชอบนั่งสมาธิ ชอบปฏิบัติธรรมนะคะ หรือว่าช่วยเหลือผู้คนมาโดยตลอด นะคะ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเกาะกำบังล้วนแล้วแต่เป็นกำแพงบุญให้กับคุณนะ เวลามีอุปสรรคใดๆ เวลามี สิ่งที่มันไม่ดีนะคะ หรือว่าสิ่งที่จะทำให้คุณผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย ก็ จะเป็นอะไรที่แบบปิดประตูหรือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือให้คุณอยู่รอดปลอดภัย บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ตัวเลขนำโชคของคุณคือ 5995 นะคะ หรือ 989 นะคะ 980 908 608 นะ ตกในตำแหน่งสีด้วยเสน่ห์เมตตามหานิยม การที่คุณเป็นแบบนี้ก็ทำให้คุณมีเสน่ห์ ดึงดูดต่อผู้คนภายนอกนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนจิตใจดี นะ มีเมตตาชอบช่วยเหลือนั่นเองนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคือ ศัตรูแพ้พ่าย สิ่งอะไรที่ไม่ดีก็ ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ เป็นสีนะ เป็นสีต่อตัวคุณเองเลยนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เป็นคนมีของดี เป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมูลละ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ชาวพฤษภคุณได้อะไร คุณได้ไพ่จิ้งจกตีนสาร ชาวพฤษภอาจจะเป็นอะไรที่แบบมีคนวิ่งเข้าหา นะคะ มีคนวิ่งเข้าหามานำเสนอว่าจะช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ นะคะ จะช่วยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ได้ หรือว่าจะให้ได้งาน หรือว่าจะให้ได้โปรเจกต์นั่นนี่ หรือจะทำให้คุณแบบเข้าหาผู้ใหญ่ได้ หรือว่าได้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ หรือว่าได้งานนั้นงานนี้ นะคะจิ้งจกตีนสารคือพฤษภเนี่ยจะเจอมาบ่อยๆ ไอ้พวกที่เป็นแบบนี้นะคะ หวังค่าน้ำร้อนน้ำชา หวังค่าในหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเจอแบบจริงบ้างไม่จริงบ้าง ได้บ้างไม่ได้บ้าง นะคะ ชาวพฤษภอาจจะวนเวียนอยู่กับ ผู้คนเหล่านี้นะคะ หรือวนเวียนอยู่กับสิ่งสิ่งนี้มาตั้งแต่อดีตแล้ว ปัจจุบันหรือว่าอนาคตคุณอาจจะต้องเจออยู่นะคะ พวกจิ้งจกตีนสารนะ นะคะ พวกที่ชอบแบบว่าวิ่งเต้นงานน่ะ นะคะ มา offer ว่าจะวิ่งเต้นอย่างนั้นอย่างนี้เส้นสายนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าก็มีทั้งของจริงแล้วก็ของไม่จริงนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ แต่คุณจะเจอบ่อยๆนะคะ เจอบ่อยๆ อ่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่ง อุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมีวิริยะอุตสาหะ ความมี passion คุณได้ไพ่อะไรคะ คุณได้ไพ่ยื่นหมูยื่นแมว ชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือน สิงหาคมเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่เป็นลักษณะเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนมากกว่า นะคะ win-win นะ win-win นะคะ มีคนมานำเสนอก็คุณก็สนองไปนะคะ มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่า win ทั้งคู่นะ ไม่มีเสียหายนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ win-win นะคะ นำเสนอในเรื่องของงานในเรื่องของผลประโยชน์ลงตัวดี ไพ่ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม support อย่าหวังน้ำบ่อหน้า ชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงนี้มันจะมีอะไรเข้ามา ให้คุณหยิบจับให้คุณฉวยไว้ก่อน จะมีผู้ใหญ่มานำเสนอ หรือว่าจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือผลักดัน ว่างานนี้โอเคไหม ได้งานนี้ไปก่อนดีกว่าไหมนะคะ ให้คุณรีบรับไว้ นะ อย่าเพิ่งปฏิเสธ หรือว่าอย่าเพิ่งไปหวังงานใหญ่อะไรข้างหน้านะคะ งานที่เขาช่วย งานที่เขานำเสนอคุณนะคะ หรือว่าเขา support คุณในช่วงนี้จะเป็นงานเล็กงานใหญ่ก็ทำไปก่อน นะคะ อาจจะเป็นงานเล็กกว่า คุณอาจจะยังไม่อยากทำ หรือว่าไปบอกผัดเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ทำไปก่อน อย่าเพิ่งหวังอะไรที่มัน ใหญ่โตมโหฬารหรือว่าหวังในเรื่องของกำไรมากมายอย่างเงี้ยนะคะ อย่าหวังน้ำบ่อหน้ากำไรเล็กๆน้อยๆอะไรได้นิดๆหน่อยๆก็ทำไปก่อน ผลประโยชน์เล็กน้อย หรือว่าผลประโยชน์พอโอเคนะไม่ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้คว้าไว้ให้หยิบฉวยไว้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ จะมีโอกาสทางด้านงานเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าเราอย่าเลือกเยอะนั่นเองนะคะ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ในตำแหน่งกาลกินี คนคอยอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาต ขี่หลังเสือ นะคะ ชาวราศีพฤษภอ่ะ คุณจะเป็นลักษณะคล้ายๆไพ่ตัวตนของคุณน่ะนะคะ เป็นลักษณะที่ว่า ต้องตามน้ำไปอ่ะนะ มันขี่หลังเสือแล้วมันลงไม่ได้แล้ว นะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันจะเข้ามาในช่วงนี้ นะคะ ขี่หลังเสือแล้วอ่ะมันมาถึงนี้แล้วนะคะ ลงไม่ได้แล้ว ในทางกลับกัน ไพ่ใบนี้เขาจะบอกให้คุณระวังด้วยนะคะ อะไรที่มันไม่ชอบมาพากล นะคะ อะไรที่มัน เป็นลักษณะเทาๆนะคะ หรือว่า มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณเสียหาย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าไปยุ่ง นะคะ อย่าไปยุ่งนะคะ ชาวพฤษภ เพราะว่าถ้าคุณก้าวไปแล้วเนี่ยมันจะลงไม่ได้ละ นะคะ ก้าวขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะลงไม่ได้ หรือว่าไปนั่งบนหลังเสือแล้วมันจะลงไม่ได้แล้ว มันต้องตามน้ำอย่างเดียว อันนี้ต้องระวัง นะคะ ต้องระวัง ถ้าเป็นเรื่องดีก็ดีไป แต่ถ้าเป็นเรื่องไม่ดี มันก็ลงไม่ได้แล้ว มันก็ต้องตามน้ำ อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องไปวัดกันนั่นเอง นะคะ ชาวราศีพฤษภ อันนี้คือไพ่วจนะสุภาษิต เรามาดูไพ่ขลังออราเคิลค่ะ การงานการเงินความรักของคุณเป็นยังไง การงานกันก่อนเลยนะคะ งานชาวพฤษภ นะคะ จะต้องแข่งขันกับคนอื่นตลอดเวลา โอ้โห ชาวราศีพฤษภนะคะ งานคุณดีค่ะ งานคุณดี ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนะคะ ไปแข่งขันงานอะไรกับใคร ไปบิดงานอะไรกับใคร คุณก็ชนะเลิศนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า1ความเก่งความเก๋าของคุณนะคะ ความเก่งความเก๋าของคุณรวมถึงแบ็คด้วยนะคะ อาจจะมีแบ็คดี แบ็คผู้ใหญ่นะคะ เขาเกรงใจด้วย เกรงใจในเรื่องของ 1 คุณเก่งจริง 2 คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมนะคะ มีแต่คนเกรงขาม มีแต่คนเกรงกลัว มีแต่คนหลีกทางให้เชื่อถือในความเก่งฉกาจของคุณ หรือว่าเชื่อถือในเครดิตในฝีมือของคุณที่ผ่านมานะคะ องค์พระแม่กาลีมาเนี่ย ทุกคนเนี่ย หลีกทางให้คุณหมดเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการฟื้นฟูนะ อาจจะเป็นในลักษณะโปรเจกต์เก่าๆเดิมๆนะ ที่เขาเคยเงียบหายไปหรือว่าหายหน้าหายตาไปนานแล้ว จะกลับมาเรียกใช้คุณใหม่ นะคะ หรือคุณอาจจะ เอาโปรเจกต์เก่าๆเดิมๆเนี่ยมาปัดฝุ่นใหม่แล้วโปรเจกต์นั้นทำให้คุณได้งาน โปรเจกต์นั้นทำให้คุณประสบความสำเร็จ นะคะ หรือชาวราศีพฤษภคนที่กำลังไปสมัครงาน โอ้โห ไม่นานแล้วไม่เรียกสักที รออยู่ คุณจะมีโอกาสที่จะได้เรียก งานงานนั้นแล้วคุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ส่วนคนราศีพฤษภที่อยู่ในงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขาย รู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ตลาดเงียบจังเลยอะไรจังเลยค้าขายไม่ดี การค้าการขายจะดีขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ ชาวราศีพฤษภคนที่อยู่ในสายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่มีการแข่งขันกันสูงๆอ่ะ นะคะ จะเป็นอะไรที่คุณได้งานงานนั้นนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตงอกงาม นะ ชาวราศีพฤษภในเรื่องของงานถือว่าคุณได้ไพ่ที่ดีมากเลย ไม่ว่าจะแข่งขันอะไรก็ได้งาน คนที่รองานก็ได้งานนะคะ ชาวพฤษภนะ เรามาดูในเรื่องของเงินค่ะ งานถือว่าดีแล้ว มาดูเงินสิ เงินคุณเป็นยังไงในเดือนสิงหาคม การเงินนะคะ การเงินเป็นยังไง ชาวราศีพฤษภ การเงินเป็นอย่างไร การเงินนะคะ ชาวราศีพฤษภก็ถือว่า มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะ พอสบายเนื้อสบายตัวได้ พอจอยได้อะไรได้นะ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคนที่มาหาผลประโยชน์อะไรกับคุณน่ะ นะคะ หาผลประโยชน์ในเรื่องของงานในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะถูกบั่นทอนทางด้านการเงิน ให้ลดน้อยถอยลงไป มันจะเป็นลักษณะที่แบบว่า พูดอีกอย่างหนึ่งแล้ว มาบิดคุณนะคะ คุณอาจจะได้เงินน้อยลง นะ อาจจะไม่เป็นไปตามคำพูดคำสัญญาหรือว่าข้อตกลงได้ นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ ก็ต้องระวังนะคะ มันอาจจะมีกลุ่มคนนะ หรืออาจจะมีใครที่มาในรูปแบบต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง แล้วมันส่งผลต่อด้านการเงินของคุณนะคะ การเงินของคุณอาจจะถูก ชะลอออกไปนะคะ หรือบิดคุณเลยอ่ะ นะ บิดในเรื่องของการจ่ายเงินอาจจะจ่ายช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคุยกันอีกราคาหนึ่งแล้วมาให้อีกราคาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ก็ต้องระวังให้ดีๆนะคะ อาจจะมีคนเหล่านี้เข้ามา ดีลงาน แล้วก็มา พูดในเรื่องของการงาน หรือว่าส่งผลในเรื่องของการงานการเงินรายได้คุณน่ะมันลดน้อยถอยลงไป นะคะ แล้วช่วงนี้ระวังอย่าให้ใครยืมตังค์ นะคะ มาอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะ บิดพลิ้วสูงมากในเรื่องของเงินทอง นะคะ ชาวพฤษภนะต้องระวังนะในช่วงเงินทองช่วงนี้นะ อย่าให้ใครหยิบยืมนะคะ อ่ะไหนดูซิชาวพฤษภ ความรักเป็นยังไง ความรักคุณมา ท้าวเวสสุวรรณเลยนะคะ โอ้โหชาวราศีพฤษภนะคะ คุณเนี่ยอาจจะแบบ รอมานานแล้วคนคนนี้นะคะคุณอาจจะรอมานานแล้วคนคนนี้หรือว่าคนคนนี้เคยห่างหายไปจากคุณนะคะหรือว่าเคยโกรธกันหรือว่าเคย ใช้คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกแบบด้อยค่าคุณน่ะทำให้คุณเสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะเคยด้อยค่าคุณเคยทำให้คุณเสียใจหรือว่าเคยทิ้งคุณไป ชาวพฤษภนะคะ แต่เขากำลังจะกลับมานะคะรวมถึงคุณอาจจะเจอคนที่ เป็นคนที่พร้อมเป็นคนที่เพียบพร้อมเป็นคนที่มีหน้ามีตาเป็นคนที่มีเงินมีทอง เป็นคนที่เป็นระดับแนวหน้าของสังคมนะคะหรือเขาอยู่ในสายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน ความสวยความงามนะคะจิวเวลรี่ความหรูหราความแพงอะไรอย่างเงี้ยนะชาวราศีพฤษภนะคะมีเกณฑ์มั่นหมายก็ได้หรือว่ามีเกณฑ์เข้าใจกันในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นหรือว่ามีเกณฑ์ตกล่องป่องชิ้นกันมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าคุณจะเจอคนที่มาทำให้คุณมีความรู้สึกดีอีกครั้งหนึ่งนะคะคนคนนี้จะเข้ามาโอบอุ้มคุณนะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงอู้ฟู่ ออกไปทางร่ำรวยมากกว่าเรา นะคะชาวราศีพฤษภนะคะหรือคุณจะเจอคนที่ทำให้คุณ ผิดหวังมาแล้วเขากลับมาหาคุณอีกครั้ง ก็ได้นะชาวราศีพฤษภนะคะอันนี้สำหรับคนโสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน หรือชาวราศีพฤษภคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วอาจจะมีคำพูดคำจาที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจกันอะไรกัน นะคะด้อยค่ากันอะไรกันนะคะมีปากเสียงหรือว่าความน้อยเนื้อต่ำใจกันแต่สุดท้ายก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะรวมถึงเขาอาจจะให้ของขวัญปลอบใจของมีมูลค่ากับชาวราศีพฤษภนะคะอาจจะได้เป็นแหวนจะได้เป็นนาฬิกาอาจจะได้เป็นเงินทอง นะ หรืออาจจะได้เป็นของมีค่าอื่นๆที่คุณกำลังอยากได้ก็ได้นะ ความรักนะคะ เรามาดูค่ะว่าสุขภาพเป็นยังไง สุขภาพร่างกาย เป็นยังไงคะสุขภาพร่างกายคุณเป็นยังไง ชาวราศีพฤษภสุขภาพ โอ้ยทำงานหนักนะ ชาวพฤษภ ชาวพฤษภจะทำงานหนักมากๆนะคะ การงานยังคงหนักหน่วง สุขภาพร่างกายอาจจะเกิดอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคอบ่าไหล่ หลัง นะคะ ปวดหลังปวดขาปวดคอได้ ชาวราศีพฤษภนะคะ ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่แม้จะเจ็บป่วยหรือว่าแม้แต่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆเนี่ยนะคะ แต่คุณก็ ร่างกายคุณก็จะฟื้นฟูได้นะคะ หรือว่าเจอหมอดีเจอยาดีนะคะ ยังคงกลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพก็จะเจอหมอดีเจอยาดีนะคะ ทำให้คุณกลับมามีสุขภาพแข็งแรงได้เหมือนเดิมนะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ เรามาดูปิดท้ายว่าไพ่อยากจะบอกอะไรชาว ราศีพฤษภคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไร Present โอ้ ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณเนี่ย จะได้รับโอกาสดีๆนะคะ จะมีคนมานำเสนอมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โอกาสทางด้านการงาน โอกาสทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองนะคะ จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ชาวพฤษภนะในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะ มีแต่ ความเจริญงอกงามนะคะ มีแต่ความสุขสมหวังอย่างที่ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีนะคะ